สิ่งแรกที่เราเราคำนึงถึงนะคือความปลอดภัยผลข้างเคียงเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะทุกวัคซีนนะฮะไม่ว่าจดทะเบียนมาหลายสิบปีก็ยังมีอยู่นะ แต่ลูกคุณนี่จะมีเสื้อเกราะ นะครับถ้าเกิดเป็นเชื้อตายก็อาจจะเป็นเสื้อเกราะที่บางหน่อย สอง สองเข็มก็สองชั้น
แต่ดีกว่าไม่ฉีด
ดูแน่นอนแล้วแต่ถ้า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็เสื้อเกราะมันหนาหน่อยเพราะว่ามันมีการศึกษาวิจัยแล้วว่าว่าความสามารถในการป้องกันมันจะสูงกว่าแต่ผลข้างเคียงก็สูงกว่า คือถ้าเผื่อพูดว่าเป็นเป็นหนูทดลองนะเขาทดลองไปเมื่อปีกว่าแล้วเขาเลิกทดลองแล้วมันต้องมีข้อมูลมีการศึกษาวิจัยสิ่งแรกที่เราเราคำนึงถึงนะคือความปลอดภัยวัคซีนวัคซีนของไฟเซอร์เนี่ยนะครับที่เป็นที่เป็นโควิดอันเนี้ยตัวเนี้ย ได้รับการขึ้นทะเบียนในในอเมริกาเนี่ยอย่างเต็มรูปแบบละเต็มรูปแบบละเหมือนกันเลยถ้าฉีดกับไม่ฉีดมันต่างกันยังไง นะครับอันนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากการติดเชื้อตัวจริงคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยเมื่อกี้มี สามสี่ ข้อที่กล่าวไปแล้วนะว่าความเสี่ยงในการติดเชื้อสูงขึ้นเพราะฉะนั้น มันก็เลยเกิดความกดดันของพ่อแม่ผู้ปกครองคนที่เขาฉีดแล้วบอกเอ้ยลูกคุณเนี่ยจะเอาเชื้อเข้ามานะครับซึ่งอันนี้นะฮะทางทางกระทรวงศึกษาเนี่ยก็กำลังกำลัง ทำความเข้าใจอยู่นะครับซึ่งผม
คือในทางนโยบายไม่มีบังคับแบบนี้แน่นอนแต่มันอาจจะเกิดการพูดคุยกันในทางสังคมคนหมู่มากเนี่ยว่าก็จริงๆก็เหมือนผู้ใหญ่นั่นแหละเอ๊ะคุณฉีดหรือยังอย่าฉีดถ้ายังไม่ฉีดอย่าเพิ่งเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฮะไม่มี ถูกต้อง เหมือนกับออฟฟิศใหญ่ๆอ่ะ
มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่าถ้าคุณอาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยที่ไม่ฉีดเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนกับมีมีแรงกดดันในกลุ่มนั้นเล็กน้อยแต่ว่าโอเคมันก็เป็นโจทย์ที่โรงเรียนหรือกระทรวงศึกษาธิการก็ต้องไปทำความเข้าใจ
วัคซีนวัคซีนของแอสตราเซเนกาเนี่ยมันเอาตัวเชื้อเป็นเนี่ยซึ่งเป็นมามาจากลิงลิงชิมแปนซีเนี่ยมันถูกตอนไม่ไม่สามารถแบ่งตัวได้เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าวัคซีนโควิดมีเชื้อเป็นเนี่ย ยังไม่น่ามีอ่ะนะฮะยังไม่น่ามี
เอาแค่พูดคำว่าเชื้อเป็นนี่ก็ผิดแล้ว
ผิดแล้วครับ
นะส่วน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เราก็ไม่ได้เรียกว่าเชื้อเป็น
ไม่ใช่ครับ
มันคือชุดคำสั่งที่
ครับ
สังเคราะห์ขึ้นมา
ถูกต้องครับ
ฉีดเข้าไปในร่างกายไม่ได้เอามาจากตัวเชื้อนะ
ถูกต้องครับ ไม่ใช่ครับถ้าเป็นเชื้อเป็นคือเชื้อเป็นเป็น
ครับ
เชื้อธรรมชาติเป็นเป็นอาจจะเข้าทางสมองได้
หมายถึงการติดเชื้อ
เข้า เหมือนถึงการการติดเชื้อไปหัวใจไปปอดปอดเนี่ยชอบที่สุดนะฮะคือสมองเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ที่ไปมดลูกนี่ผมยังไม่เคยได้ยินนะ
อืม
ยังยังไม่เคยเห็นว่ามันมันไอ้วัคซีนนี่มันไปที่มดลูกหรืออะไรเลยเพราะว่าเขาจะมีการบ่งบอกแล้วว่าเชื้อตัวนี้จะทำลายพวกไอ้ระบบอวัยวะสืบพันธุ์ไหมหรือมีผลต่อว่าทุกวัคซีนเนี่ยบอกว่าไม่มีข้อมูลทั้งนั้น
อืม
ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเบอร์อย่างนี้จะต้องเอามาให้ดูกันนะฮะแล้วเรามา วิเคราะห์วิจารณ์กันได้นะไม่มีปัญหาว่าที่หนึ่งจริงหรือไม่นะครับ
หรือหรือมันเป็นแบบนี้ครับว่ามันเป็นประสบการณ์ความเชื่ออะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ไว้ใจ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ มันยังหลงเหลืออยู่ไหมคุณหมอแม้ว่าเราจะรู้จักมันมาก็ปีกว่าเกือบสองปีแล้วนะไอ้เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยสำหรับคนทั่วไปในโลกอาจจะยังใหม่จริงๆบรรดาหมอหมอช่วงแรกๆก็ยังตั้งข้อสงสัยกับมันด้วยซ้ำหนึ่งแต่ไอ้เชื้อความคิดแบบนี้ที่ยังไม่ไว้ใจ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ยังมีอยู่คุณหมอฮะ
อันนี้อันนี้ความคิดแบบนี้เนี่ยนะผมคงไม่กล้าไม่กล้าวิจารณ์นะฮะ นะเพราะว่า ก็แล้วแต่ใครจะคิดนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะสามารถเสพข้อมูลพวกทางวิทยาศาสตร์ต่างๆจากที่ต่างๆได้เพราะฉะนั้นอันนี้คงคงไม่กล้าวิจารณ์ครับ
ที่เขาพูดกันว่าอาจจะมีผลในระยะยาวสิบปียี่สิบปีมันเข้าไปอยู่ในร่างกายวันนี้มันอาจจะยังบอกไม่ได้แต่ในอนาคตมีความเสี่ยงตกลงตอนนี้มันมีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกหรือยังว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะทำร้ายเราในอนาคตครับคุณหมอ
คือเท่าที่ฉีดมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ผมว่าหลายร้อยล้านโดสแล้วนะฮะก็เท่าที่ฉีดมาเนี่ยประมาณสักปีกว่าๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่เห็นนะฮะ ยังไม่มีรายรายรายงานออกมาว่าเนี่ยมันไปทำลายร่างกายตรงจุดไหนอะไรบ้างเนี่ยแต่ประโยชน์เนี่ยที่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นชัดว่ามันป้องกันโรคเนี่ยได้ชัดเจนคือผมจะยกตัวอย่างให้กับพ่อพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนที่ถามผมนะ ฉีดมันถ้าฉีดวัคซีนแล้วมันจะเป็นไงดีไหมนะผลข้างเคียงผลข้างเคียงเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะทุกวัคซีนนะฮะไม่ว่าจดทะเบียนมาหลายสิบปีก็ยังมีอยู่นะแต่ลูกคุณนี่จะมีเสื้อเกราะ นะครับถ้าเกิดเป็นเชื้อตายก็อาจจะเป็นเสื้อเกราะที่บางหน่อย สอง สองเข็มก็สองชั้น
แต่ดีกว่าไม่ฉีด
ดูแน่นอนแล้วแต่ถ้า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็เสื้อเกราะมันหนาหน่อยเพราะว่ามันมีการศึกษาวิจัยแล้วว่าความสามารถในการป้องกันมันจะสูงกว่าแต่ผลข้างเคียงก็สูงกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย พูดง่ายๆก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องตัดสินใจด้วย